สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากเฮียมี่ครับ ไร่เพชรสุวรรณอยู่บ้านกล้วยตำบลดงขุย อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ครับ วันนี้จัดส่งท่อแรงดันหน้า 8 รุ่นท็อป ยาวรวม 10 เมตรนะครับ เพลาหลัก 6 เมตร เพลาเสริม 4 เมตรนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับเราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 สินค้าคุณภาพ จัดส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากบ้านไร่เพชรสุวรรณ เฮียมี่พร้อมด้วยเพื่อนๆสมาชิก ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับขอบคุณครับเยี่ยมครับ